ระบบบริการสำหรับนักเรียนผู้ปกครอง นักเรียนและผู้ปกครองสามารถเข้าระบบเพื่อตรวจสอบผลการเรียนของตนเองได้ โดยคลิกปุ่มสำหรับนักเรียนผู้ปกครอง โดยระบุเลขประจำตัวประชาชนนักเรียน ระบุรหัสผ่าน ในส่วนของรหัสผ่าน นักเรียนจะต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ทะเบียนของโรงเรียน ว่ายินยอมในการเข้าใช้งานระบบ จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ ผู้ใช้งานสามารถเข้าใช้งานเมนู ตรวจสอบตารางเรียนได้ โดยคลิกตรวจสอบตารางเรียน ให้เลือกภาคเรียน ผู้ใช้งานสามารถพิมพ์ตารางเรียนของนักเรียนได้